สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดู ลูกเบอร์รี่ค่ะ เบอร์รี่อีสานค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเบอร์รี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เบอร์รี่ค่ะ เบอร์รี่อีสานค่ะ เขาเรียกกันอย่างสั้นเนาะ เบิ่งนะคะ งามงาม นี่ค่ะ เบอร์รี่ค่ะ เนี่ยเยอะแยะเลยค่ะ กินก็ได้แซ่บค่ะ แซ่บอีหลีแซ่บคักแซ่บแน่ค่ะพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะ แซ่บ ภาษาอีสานแซ่บ ภาษาไทยอร่อย ภาษาอังกฤษ delicious หรือ very good ค่ะ delicious หรือ very good ค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บครับ แล้วก็ต้นนะคะ ต้นเหมือนต้นไม้มงคลเลยค่ะ ดูค่ะ ต้นเหมือนต้นไม้มงคลดอกสีชมพูค่ะ สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ สวยปะค่ะ สวยค่ะ มาเก็บกินทุกวันค่ะเนี่ย มาเก็บกินทุกวัน อันนี้ก็คือ อันที่สุกแล้วค่ะ นี่สุกค่ะ สุกเต็มที่ค่ะ น้ำยั่วๆด้วยค่ะนะบีบ น้ำค่ะ น้ำยั่วๆนี่ค่ะ เบิ่งค่ะ น้ำงามสวยๆค่ะ นี่ นี่ค่ะ สวรรค์บ้านนาค่ะ นี่ค่ะ สวรรค์บ้านนา เชอรี่ค่ะ เชอรี่ เชอรี่ ถ้าออกเป็นภาษา ถ้าออกสำเนียงอังกฤษก็บอกว่า เชอรี่ค่ะ เชอรี่ค่ะ เนี่ย นี่ค่ะ เปรี้ยว sour sweet เปรี้ยวก็คือ sour sweet ค่ะ หวานค่ะ หวาน a little sweet หวานนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ